Diego Emergency Dispatch eight one nine. Do you need police, fire, or paramedic?
เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมพาไปดูที่ซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่ในรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะโดยมีคนแจ้งเหตุเข้ามาว่ามีชายหนุ่มอายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีนะครับไม่หล่อเท่าไหร่แต่กวนส้นตีนนะครับโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนนะครับพกติดตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตำรวจเขาจะเข้าจัดการระงับเหตุยังไงนะแต่กูบอกไว้เลยนะครับมึงเจอของแท้แน่นะครับกวนส้นตีนแบบนี้ เอาล่ะเดี๋ยวก็มาดูปฏิกิริยาของมันนะครับว่าทำไมเขาถึงแจ้งเหตุเข้ามานะโอ้โหนะครับมันมีเนี่ยครับวงกลมสีม่วงม่วงเขียวเขียวส้มส้มโอ้ตากูนะครับมันพกปืนนะครับแล้วก็ชูปืนขึ้นไปขึ้นมาชูขึ้นฟงขึ้นฟ้าชูจะลงจะล่อคนครับโอ้โหน่าโดนจริงๆแล้วโอ้โหเอาละกระโดดโยงกระโดดเหยงนะกลัวเมาแน่นะครับโอ้โหชัดเจนนะครับมีปืนถือในมือนะครับในรถไฟนะโอ้โหแล้วก็เต้นฮิปฮอป B-boy นะทำทรงหล่อทำทรงเท่นะครับโอ้โหนะครับโอ้เต้นแบบ street นะโอ้สลับขาไปสลับขามานะครับเดี๋ยวมึงเจอแน่นะครับคราวนี้มันก็เดินเข้ามาที่กล้องวงจรปิดนะครับหลังเขาเคลียร์คนออกไปนะเดินดุมดุมเข้ามาแล้ว ทำทีทำท่าโอ้เอาละครับโอ้เท่ชิบหายเลยเอาโชว์ปืนซะหน่อยโอ้โหเอาเต็มเต็มกล้องละหลับตาหลับภาวนาเลยคืนนี้มึงตายแน่นอนเลยเดี๋ยวตำรวจเขาเข้าไปไหลชิบหาย
Where is he? He's right there? Where is he?
พอตำรวจไปถึงก็ถามว่าเขาอยู่ไหนนะก็มี เจ้าที่
seven fourteen Z, he's inside the train.
รถไฟเขาบอกว่า
We're trying to figure out where he's at.
มันอยู่ใน
Where is, where is he?
รถนะฮะ
In the middle car?
บริเวณที่อยู่ก็ประมาณ กึ่งกลางของรถไฟนะครับเขาเจ้าที่เขาก็พยายามชี้มือชี้ไม้บอกว่ามันอยู่ตรงนั้น
seven fourteen Z has a fake tampon on. He's gonna be in the middle uh, trolley carriage.
แหละ
We're getting directed by uh, Trust Security right now. Where is he? Where is he? In the middle? One at gunpoint. He's in the middle right now. He's by himself. He has a pink backpack, black beanie. Hey, I need to open the door.
พอตำรวจเขาเจอแล้วเขาก็แจ้งรูปพรรณสังขารทางวิทยุนะฮะ
Hey, I got eyes. Hey, I got a. Hey, City of Police! Hands up! Hey, I need to open the door right now.
ตำรวจก็แจ้งว่าซานดิเอโก Police นะครับโอ้ให้ยกมือขึ้น
seven fourteen Z, I need the air. He's not listening to commands. The carriage is currently closed.
ตำรวจเขาวอแจ้งศูนย์นะว่า แม่งไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะ
Hey, City of Police!
ครับโอ้โหโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปยังไม่หยุดเราเปิดประตูออกมา
Hands up!
แล้วครับ
Let me see your fucking hands!
เอายังไงเรา
Let me see your fucking hands!
พอเห็นตำรวจแล้วก็เดินเข้ามาแล้วครับทำทีทำท่าเท่ๆแล้วทำไงล่ะอู้เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวไปดูอีก
Jump! Jump! Get the fuck up!
มุมนึงครับมันจะชัดเจนน้อยกว่านะครับ
Inside the train? Okay.
เอาแล้วเดี๋ยวไปดูติดตามเจ้าหน้าที่อีกมุมนึงดีกว่านะครับเป็นปืนสั้นละรอบนี้นะครับรอบที่แล้วถ้ากูเปิดออกไปนะครับช่องกูบินแน่ๆนะครับไม่มีรายได้อยู่แล้วแม่งจะชิบหายไปกว่าเดิมนะโอ้โหช่วยเป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆสมทบทุนนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้เนาะ
One at gunpoint. He's in the middle right now.
Get out of here, man.
By himself. Look at the pink backpack, black beanie. Hands open the door. Hey, I got eyes. Hey, I got him. Hey, City of Police!
Where's he at?
Hands up! Hey, I need to open the door right now.
Open the door.
จังหวะเมื่อกี้ที่ข้ามไปนะครับตำรวจเขาบอกให้เพื่อนเขาเปิดประตูให้นะ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปลุยนะไอ้ตำรวจที่ถือปืนยาวนะฮะจะเข้าไปลุยเขาสั่งเพื่อนที่ถือปืนสั้นนะว่าให้เปิดประตูนะ
Police! Hands up!
เอาละชีวิตแม่งจะคิดแน่ๆแล้วครับช็อตนี้ที่เราข้ามไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอู้เอาละครับมันพยายามเดินเข้ามาแล้วอู้โดนสัตว์เข้าไปละไอ้ชิบหายกูบอกแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าเก่งกับตำรวจนะครับอู้ตำรวจ ยู เอส แม่งสุดๆจริงๆนะครับเพื่อนๆคิดว่าตายไหมครับคอมเมนต์มาด้วย